ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับวันนี้นะครับมาพบกับวิชาศึกษาและพละศึกษานะครับใน อี พี ที่สองกันเลยนะครับ วันนี้บทที่สองนะครับนักเรียนก็มาเจอกับเรื่องฟันของเรานะครับนะ นะฟันของเราฟันของเราเนี่ยนะครับจะเจออะไรกันบ้างไปดูกันเลยนักเรียน นะครับ ฟันของเรานะครับก็เราจะมาเรียนเรื่องนะครับอวัยวะในช่องปากนะครับนะอวัยวะในช่องปากมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะ อ่ะ อวัยวะในช่องปากนะครับปากนะครับ เป็นอวัยวะนะครับภายนอกชนิดหนึ่งซึ่งภายในปากของเราเนี่ยเนี่ยภายในปากของเราเนี่ยยังประกอบด้วยอวัยวะอื่นๆนะครับได้แก่ฟันลิ้นเหงือก รวมเรียกว่าอวัยวะ นะครับในช่องปากนะครับนักเรียนนะอ่าต่อไปไปดูกันนะครับ อวัยวะในช่องปากนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับหนึ่งนะครับที่เราควรรู้นะครับ ฟันน้ำนม อ่า นะครับนักเรียนเกิดมาเนี่ยนักเรียนต้องมีฟันน้ำนมนะครับมีกี่ซี่นะครับมียี่สิบซี่นะครับเริ่มขึ้นเมื่ออายุหกเดือนนะครับเกิดมาเนี่ยเราจะมีฟันน้ำนมนะครับนะอันนี้ก็คือฟันน้ำนมจำลองนะครับนะนะครับก็ อาจจะมีฟันน้ำนมด้านบนนะครับนะ อันนี้ฟันอันนี้นะครับตรงกลางก็คือฟันตัดนะครับนะ นะครับ นะฟันเคี้ยวนะครับฟันกรามนะครับนะฟันล่างก็เหมือนกันเลยฟันกรามฟันเคี้ยวนะครับฟันตัดนะครับนะนะครับนะครับ อ่าต่อไป ฟันที่เขาเราต้องเรียนศึกษาอีกนะครับคือฟัน ฟันแท้ ฟันแท้มีกี่ซี่ครับนักเรียน มีทั้งหมดสามสิบสองซี่นะครับนะเริ่มขึ้นเมื่ออายุหกปีนะครับก็จะมีนี่นะ ฟัน นะครับด้านบนด้านล่างอันนี้คือฟันแท้นะครับนะมีสามสิบสองซี่นะครับนะก็เหมือนกันเลยนะครับก็มีฟันตัดฟันเขี้ยวฟันกรามน้อยนะครับฟันกรามนะครับนะนักเรียนอันนี้คือฟันแท้นะครับอ่ะต่อไป นะครับ อ่าที่เราควรรู้นะฮะ นะครับที่เราควรรู้นะครับ นะแล้วเราต้องไปทำในใบงานนะครับแล้วก็ศึกษานะครับนะอวัยวะภายในช่องปากนะครับอันนี้ก็อ้าปากและอ้านะครับเจออะไรบ้างอ้านะครับบางคนอ้าแล้วเออมีกลิ่นนะครับอ่าอันนั้นคือไม่ได้แปรงฟันนะครับอ่าอ้าปากแล้วไปเจออะไรบ้างอ่า อ่าอันนี้คือปาก นะครับนะลูกศรแรกคือปาก นะครับอ่าลูกศรที่ต่อไปคือเหงือกนะครับในเหงือก อ่า ต่อไป นะครับ ลิ้นนะครับอยู่ตรงกลางลิ้นนะ ลิ้น ต่อไปฟันนี่นะฟันเนี่ยรอบเลยถ้าฟันแท้ก็สามสิบสองซี่ซี่ใช่ไหม ต่อถ้าฟันน้ำนมก็ ขนาดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ซี่นะครับอ่า ปากนะครับมาดูปากกันเลยปากนะใช้ทำอะไร นักเรียนใช้ทำอะไรครับปาก ใช้พูดคุยและกินอาหารนะครับต่อไปเหงือกนะเหงือก เหงือกเป็นอะไร เหงือกเป็นที่ยึดติดเกาะของฟันนะครับนี่เหงือก นะครับ ต่อไปลิ้นนะครับลิ้น นะลิ้นอยู่ตรงกลางเลย นะใช้รับรสชาติของอาหารใช่ไหมอ่าไม่ใช่รสเปรี้ยวเค็มหวานนะครับอันนี้คือรับรสนะครับนะแล้วก็ใช้ช่วยนะครับออกเสียงนะครับนะใช้ช่วยออกเสียงนะ นะการกระดกลิ้นนะครับ เรือนะครับนะ <laughs> การกระดกลิ้นเนี่ยต้องใช้นะครับต้องใช้นะเกี่ยวกับการออกเสียงรอเรือนะครับรอทำไมกระดกลิ้นก็คือรอลิงใช่ไหมครับนักเรียนไปฝึกกันนะนะครับอ่าต่อไปสุดท้ายก็คือฟันนะครับใช้กัดบดเคี้ยวนะครับหรือใช้ช่วยการออกเสียงอีกอย่างด้วยนะครับนะอันนี้คือนะอวัยวะภายในช่องปากนะครับนักเรียนต่อ
ของฟัน ฟันในแต่ละซี่ในแต่ละส่วนนั้นมีหน้าที่อย่างไรนะครับ หนึ่งเลยนะครับฟันหน้า นะครับฟันหน้าเราฟันของเราก็จะประกอบไปด้วยนะครับฟันบนฟันล่าง อ่า ฟันหน้านะครับก็จะเป็นฟันข้างหน้าทั้งหมดแปดซี่นะครับก็คือข้างบนสี่ซี่ข้างล่างสี่ซี่นะครับ มีหน้าที่อะไรนะครับก็คือฟันหน้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือฟันตัดนะครับหน้าที่ก็คือ คอยฉีกคอยกัดอาหารนะครับเวลาเรารับประทานอาหาร นะครับ ฟันหน้านะครับต่อไปนะครับฟันเขี้ยว ฟันเขี้ยวนักเรียนสังเกตดีนะครับว่ามีไหม นักเรียนจะสังเกตได้ไม่ยากนะครับฟันเขี้ยวนะครับก็จะเป็น ฟัน จะอยู่ ด้านบนสองซี่ด้านล่างสองซี่นะครับ ถ้านักเรียนได้ดูหนังดูภาพยนตร์เกี่ยวกับ แวมไพร์หรือแดร็กคูล่านักเรียนก็จะเห็น อ่าฟันเขี้ยวฟันที่เป็น เล่มปลายแหลมๆนะครับมีอยู่สี่เล่ม ด้านบนด้านล่างนะครับมีหน้าที่ใช้ฉีกแล้วก็ดึงอาหารเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับฟันกรามน้อยนะครับฟันกรามน้อยใช้ขบอาหารให้แตกนะครับ ใช้ขบอาหารให้แตกนักเรียนเราสังเกตเวลาเรา ทานน้ำแข็ง อ่าใช้ฟัน ข้างนอกฟันกรามข้างนอกหรือเรียกว่าฟันกรามน้อยเนี่ยกัด บดหรือ ของที่แข็งๆนะครับจะใช้ฟันส่วนนี้ในการกัดนะครับต่อไปฟันกรามนะครับฟันกรามก็จะอยู่ข้างในนะครับก็จะมีหน้าที่ในการบดอาหารให้ละเอียดนะครับ บดอาหารให้ละเอียดแล้วค่อย กลืนลงไป นะครับ ฟันทุกอย่างทุก ซี่ทุกแบบมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ก็ทำงานด้วยกันด้วยความสามัคคีนะครับ ต่อไปนะครับ การดูแลรักษาฟันอ่าเมื่อนักเรียนรู้แล้วว่า หน้าที่ของฟันโครงสร้างของฟันเป็นอย่างไรเรามาดู การดูแลรักษาฟันนะครับว่า เราควรดูแลรักษาฟันอย่างไรนะครับหนึ่งเลยนะครับ ควรแปรงฟันอย่างน้อยนะครับสองครั้ง ต่อวันหรือวันละสองครั้งนะครับ ช่วงไหนบ้างช่วงเช้า ช่วงเย็นนะครับ ทุกวันนะครับวันละสองครั้งหรือมากกว่าก็ได้นะครับอันที่สองนะครับ แปรงฟันควรใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะครับ ป้องกันฟันผุ นะครับสามกินอาหารที่มีแร่ธาตุวิตามินนะครับอาหารที่มีแร่ธาตุวิตามิน ช่วยในการดูแลรักษาฟันอีกวิธีหนึ่งนะครับอย่างเช่น ผลไม้หรือ น้ำผักอะไรต่างๆนะครับที่มีวิตามินและเกลือแร่นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเรา ดูแลรักษาฟันนะครับแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ทานอาหารที่มีประโยชน์แต่เราก็ควรไป พบแพทย์หรือพบทันตแพทย์นะครับในทุกๆหกเดือน นะครับเพื่อตรวจสอบสุขภาพฟันของเราว่ามีฟันผุไหมมีหินปูนเกาะไหมนะครับ ฟันเรายัง สะอาดดี เรียบร้อยดีอยู่หรือไม่นะครับควรไปตรวจ นะครับ ฟันอย่างน้อยนะครับปีหนึ่งก็ประมาณสองครั้งหรือ ทุกหกเดือน นะครับไปตรวจสุขภาพฟันของตนเองนะครับคุณครูก็หวังว่านะครับนักเรียนทุกคนก็ควรดูแล รักษาฟันของตนเองให้ดีนะครับ